เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานที่ผมถาม Q&A ไปนะฮะ ซึ่ง ก็ไอ้ YouTube มันปิดคอมเมนต์ไว้นะฮะ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันมีเสียงขอขออภัยด้วย นะ อืมยังอันนี้ ก็หนึ่ง ไปดูในกลุ่ม Discord ผมกันนะ อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก่อน จำได้ นี่อันนี้อันนี้ มีคนถามมานะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็มาตอบให้หลังนะ คือมันยังตอบได้อยู่นะ เออ เออยังดีนะ โอเค ถือว่าเราจะตอบ ถือว่ามันจะเป็นคอมเมนต์ แต่เราก็ ยังตอบได้อยู่ดี นะ ก็คำถามแรกก็คือ ชายหรือหญิงชาย ฟังเสียงไม่ออก เออแล้ว คุณหน่วงละ ไอช่างมาถึงชายนะ ชาย อ่ะ ทำไมทำไมมันขอถึงเป็นแมว ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงเป็นแมวอ่ะ อ๋อ ก่อน ทำไมเหรอก็เพราะว่าผม ชอบแมว แค่นั้นแหละ ชอบแมวแล้วทำให้ตัวมันเป็นสีฟ้าแล้วก็นู่นนี่นั่นจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ชอบเล่นเกมอะไร Roblox map Funky Friday โอเคมีแรงบันดาลใจไหม แรงบันดาลใจเหรอ อ่า ถ้าถามว่าแรงบันดาลใจเหรอ แรงบันดาลใจแป๊บนึงไปหาแรงบันดาลใจของตัวเองมาก่อน <laughs> แรงบันดาลใจนั่นเหรอ อืม อืม แรงบันดาลใจน่าจะคนนี้ละมั้ง ยูนูสิสองหนึ่งสี่น่าจะคนนี้แหละ โอเค จบ โอเคจบแล้ว ผมจำได้มันมีกันหนึ่งนะ ไหนวะ นี่เป่า ไม่ใช่ เออจำได้ว่าเอออยู่ในกลุ่มนี่ว่ะ นี่เปล่า อ๋อ โอ เอ็ม จี เยอะจังวะ <laughs> โคตรเยอะมากเลยอ่ะคุณเป็นใคร เป็นคนครับ เป็นเพศอะไร ผมเป็นเกย์ไม่ได้ถามครับ เพศชาย คุณชอบใคร ไม่บอก เคยกินข้าวไหม ก็ต้องเคย มีเพื่อนกี่คน หนึ่งคน ชอบทะเลไหม ชอบ เกลียดอะไร แมลงสาบ ชอบกินอะไร มาม่า เพิ่มบทเพลงไหม ไม่ ผมชอบคุณ ผมเกลียดคุณแค่นี้แหละ เย้ <laughs> คลิปสามนาที สามนาทีปิกเบอร์เย้ โอเค บ๊ายบาย ทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า